จากอุดรมาถึงสรรบุรี
ครับ
บอกว่าหลวงพ่อกวยศักดิ์สิทธิ์
พระอาจารย์ว่าเอาไปเถอะเอาไปเถอะ
อาจารย์สำรวยนะฮะ
ครับ เหมือนกับซื้อหนึ่งแถมหนึ่ง อาจารย์สุรบอกว่าเอาอันนี้ไปอันนี้ก็ดีของดีทั้งนั้นเอาไปเลย
เยอะเลย
ตั้งแต่น้ำบัตรหายมานี้อะไรก็ยุ่งยากไปหมด
สวัสดีครับ พบกับต้อมสำนักจันทร์นะครับวันนี้เดี๋ยวมาถ่ายทอดหรือเผยแพร่นะครับเผยแพร่ เขาเรียกอะไรอ่ะ วัตถุมงคลที่ตกค้างหลังจากที่หลวงพ่อกวยท่านมรณภาพแล้วเนี่ย ผมต้องขอบคุณหรือยกเครดิตให้กับ อาจารย์สมชายนะครับบ้านอยู่ถึงอุดรธานีนะครับแล้วก็ เข้าไปที่วัดหลวงพ่อกวยในช่วงหลังจากที่หลวงพ่อกวยมรณภาพไปแล้ว2ปีคือประมาณปี 2524 ถึง 25 นะครับก็ ผมได้มีโอกาส ขออนุญาตอาจารย์สมชายนะครับ ถ่ายคลิปหรือบันทึกเทปไว้ ให้เราฟัง ตอนนั้น เปรยหัวก่อนนะครับวัตถุมงคลที่วัดเนี่ยยังอยู่อีกมากนะครับ แล้วก็อาจารย์สำรวยเป็นรักษาการเจ้าวาดนะครับ ใบปลิวนะใบปลิวงานวัดเป็นปึกๆบอกซื้อครึ่งแถมครึ่งแล้วก็เหรียญทุกอย่างนะครับยกเว้นรุ่นหนึ่งนะ ยังอยู่ที่วัดเหรียญละ100นะครับเหรียญละ100เหรียญหนุมานเหรียญหลังยันต์นะครับแจกแม่ครัวเยอะแยะไปหมด แล้วก็ที่สำคัญของแปลกๆอย่างนามบัตร นามบัตรที่อาจารย์สมชายบอกว่าผ่านตลอดอะ รุ่นหนึ่งอะยังมีอีก หลายสิบใบแล้วก็รุ่น2เนี่ยมีครึ่งกล่องนะครับ100ทุกอย่าง100หมดนะครับ100บาทหมดแล้วก็เวลาผ่านไปเนี่ย100มีมูลค่าเป็นหลักแสนจนถึง ปัจจุบันเนี่ยนะครับแต่ ของที่แนะนำหรือของที่ rare item จริงๆเนี่ย เดี๋ยวจะมาเผยแพร่ต่อไปนะครับอย่างจีวรนะครับจีวร ที่หลวงพ่อกวยเสกไว้ให้ จริงๆแล้วเนี่ยอาจารย์สมชายได้มีโอกาส ซักถามอาจารย์สำรวยว่า ซึ่งมีข้อมูลตรงกันไงคนในสายรู้ว่าการทำรูปปี21หลังจีวรหลวงพ่อเสกไว้ให้ก่อนแล้วมันถูกขโมยโดยลูกศิษย์ท่านจึงเสกไว้ให้อีก3ผืนและนี่คือ1ใน3ผืน ที่อาจารย์สมชายไปถึงปีที่3หมายถึงว่าไปครั้งที่1ไม่ได้ครั้งที่2ไม่ได้ครั้งที่3อาจารย์สำรวย จึง ได้มอบผืนนี้ให้และผืนนี้พิเศษยังไง ดียังไง ผมได้ขออนุญาตอาจารย์สมชายจากอุดรธานีนะครับ ที่มาเยี่ยมที่บ้าน ขออนุญาตเผยแพร่แล้วก็นี่คือความจริง ไปชมคลิปหรือ วิธีทัศน์ ของอาจารย์สมชายที่ผม สัมภาษณ์ท่าน ต่อไปเลยครับ เชิญเลยครับ ครับสวัสดีครับพี่สมชายครับ
ครับ
สวัสดีค่ะ
ครับก็วันนี้ ต้อนรับแขกที่บ้านนะครับก็ พี่สมชายหรืออาจารย์สมชาย
ครับผม
นะครับข้าราชการบำนาญนะครับพี่สมชายเขาอุตส่าห์มานะเอาของสำคัญของหลวงพ่อกวยอ่ะไว้ง่ายๆนะฮะก็ทั้งหมดเนี่ยผมดูจากรูปที่ส่งมานะส่งมาทางช่องทางLINE Official ที่ให้ไป
ครับ
ก็น้ำบัตร <laughs> น้ำบัตรแล้วยังไงฮะพี่สมชายไปได้มายังไงฮะพวกของพวกนี้ยังไงฮะ
ได้มาจากวัดครับเพราะว่าช่วงนั้น มาเจออาจารย์สำรวยครับตอนนั้นอาจารย์สำรวย
อ๋อช่วงปีอะไรฮะพี่สมชายช่วงปีอะไรฮะ
มันปี น่าจะ20 กว่าๆครับแต่ไม่รู้ว่า
20 กว่า
20เท่าไหร่
20 ต้น
ครับหลังจากหลวงพ่อมรณภาพแล้ว
ๆอ๋อ
ถ้าผมจำไม่ผิดเนี่ยหลวงพ่อน่าจะมรณภาพ น่าจะเป็นปี2522
22พี่สมชายเข้าไปช่วงกี่ช่วงไหน
ถ้าผมจำไม่ผิด ประมาณ24 25 25ช่วงนี้ครับ
24 25ก็เพิ่งสิ้นไปหรือมรณภาพไปได้ไม่นาน
ครับ ครับ เขาบอกว่าผมยังมาช้าอยู่ <laughs> ถ้ามาเร็วกว่านี้
อ๋อของคือของเขาซื้อกันไปหมดแล้วหรือว่าเขาบูชากันไปหมดแล้วใช่ไหมยังเหลือ
ดี ไม่ครับยังเหลือเยอะแยะเลย
ยังเหลือเยอะแยะเลย
ครับ
ยังเหลือเยอะแยะเลย
อาจารย์สุรายบอกว่าเอาอันนี้ไปอันนี้ก็ดีของดีทั้งนั้นเอาไปเลย
เออ เออ
อันนี้เท่าไหร่ครับก็เลยถามว่า 100
อ๋อ อ๋อ 100 อ๋ออย่างน้ำบัตรนี่เท่าไหร่เนี่ย
ส่วนมากมันจะ100 ครับ น้ำมัน100 ผมไม่โกหกแล้ว
100 โอ้โหเออ
ผมก็เช่าไป
เออแล้วตอนนี้รู้ไหมเล่นกันเล่นหาเป็นหมื่นนะฮะเป็นหมื่น
ครับ
อ๋อได้มาหลายใบแล้วใช่ไหมได้มา
ครับแล้วก็ รูปนี้ผม
อ๋อนี่
น่าจะเป็น10 กว่าใบนะ
รูปปี21นะคือไม่ได้เลี่ยมใช่ไหมฮะไม่ได้เลี่ยมอ๋อเลี่ยม
ครับ ครับเลี่ยมครับเลี่ยมไอ้สีค้ำๆนะครับ
สีค้ำ
แล้วก็ บางอันก็เป็นสีเหลือง
ๆอ๋อก็เลยมาแปะนี่
ผมก็ แกะให้ พวกครูลูกน้องอยู่ในโรงเรียนเขาก็เอ้า
<laughs> อ๋อ
ไว้ใส่กระเป๋าสตางค์
พี่ไปไหนมา
อ๋อ
ไปเที่ยวเอา
อ๋อ
ไปเที่ยวทางไหน เขาว่า สรรบุรีก็เลยไป
สันบุรี
วัดหลวงพ่อกวยว่างั้น
ตอนนั้นอยู่จังหวัดอะไรพี่สมชายอยู่จังหวัด
ผมอยู่จังหวัดอุดร
อยู่อุดรนั่นแหละอยู่อุดร
ครับผมขับรถมาเลย
จากอุดรมาถึงสันบุรี
ครับ
บอกว่าหลวงพ่อกวยศักดิ์สิทธิ์
ครับ
เขาบอกแบบนี้เขาบอกว่าเทพเจ้าเมือง
เขาบอก
เมืองสัน
สรร ค่ะ
เทพเจ้าผมก็มาเลยครับ
เทพเจ้าเมืองสรร
ตอนนั้น
ก็มา
ผมก็ ทำอ้อยทำอะไรอยู่ไอ้นั่นไป
อ๋อตอนนั้นยังไม่ได้เป็นข้าราชการครู
เป็นแล้วครับ
เป็นแล้ว
เป็นได้เป็นแต่ปี20
อ๋อเป็นตั้งแต่ปี20 แล้ว
ครับ ก็มาครับมาก็ไม่ได้คิดอะไรมาก
อ๋อ ครับ
มาเขาบอกว่ามีวัตถุมงคล ก็เลย ลองดู
ที่ยังเหลือตกค้างอยู่ที่วัดโอเคปี 25225นี่วัตถุมงคลของหลวงพ่อกวยยังเหลืออยู่เยอะนะที่วัด
ครับ ก็เหลือเยอะอยู่นะ เหลือเยอะมากครับ
อยู่เยอะอยู่เยอะแล้วก็เจอพระอาจารย์สำรวยเป็น
ชิ้นละ 100 เจ้าอาวาสครับครับ
เจ้าวา ดก็ได้เจอ และได้วัตถุมงคลเยอะแยะเลยแล้วผมดูเนี่ยนามบัตรนี่ก็แท้นามบัตรได้มากี่ใบ
ครับ มันน่าจะประมาณสัก10 ใบแล้วก็
ใบละ100นะ
ครับใบละรุ่นหนึ่งอีก5 หรือ 6 ใบนี่แหละ
แล้วไปไหนหมดนี่ไงไปไหนหมด
ผมก็จำนะ ไอ้ที่ผมใช้ส่วนตัวเนี่ยมันหายครับ
<laughs> อ๋อ
ผมไปก้ม ไอ้
รถเสีย
รถเสีย
รถเสียผมก็เลย ผมใส่กระเป๋าไปพอกลับมาถึงบ้านก็ติดไอ้นี่เหมือนกันผมก็ติด
โอ้โห อ๋อติดรูป
หายพอหายนะผมพูดถึงความศักดิ์สิทธิ์ให้ฟัง
ครับ
พอหายทำอะไรก็ขาดขาดกันเขินไม่เคยเป็นอย่างนั้นสักที
อ๋อ ครับ
ก็เลย พูดกับแม่บ้านว่าอ้าว แล้วทำไมเป็นอย่างนี้ ไม่ใช่เป็นเพราะนามบัตรหายเหรอ
ครับ
นั่นแหละตั้งแต่นามบัตรหายมานี้อะไรก็ยุ่งยากไปหมดแต่ก่อนอะไรก็ผ่านไปหมดขนาดตำรวจตรวจเนี่ยใบขับขี่ไม่มี
อืม
ไปเลยครับเชิญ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 
อืม
เป็นยังไงกันแน่
เขาเรียกนามบัตรผ่านตลอดใช่ไหมหลวงพ่อกวย <laughs> เออ
ผมก็ไม่รู้เหมือนกันครับ เราก็ไม่ได้คิดอะไรมากแต่ก่อนนะ
อ๋อ
แล้วว่า เขาให้ผ่านก็ไปแล้ววะ
ครับ
คนอื่นเขาตรวจค้นเลยเลยพอถึงรถผม ตำรวจก็ มองดูหน้าแล้วก็
อืม
ส่องเลยนะอ่ะ
ครับ
เชิญนะครับพี่เชิญเลย
เออ แล้วนกคุ้มนี่ก็หายากนกคุ้มนี่ก็ได้มา
ผมก็ไป ครับมาจากวัด
เออ มาจากวัด
ท่าน
ครับ
ตอนนั้นนะ
เหมือนนั้น
ค
เหมือนท่านู่จะให้
ละ 100ครับ
คู่ละ 100 อ๋อเออ
เหมือนท่านจะให้ด้วยแต่ความเดียงสาของเราน่ะเราย้ายบ้าน
ใช่
ย้ายบ้านก็เลย
อ๋อ
เราไม่รู้ว่า
หล่นครับ
เออ
นี่ก็เลยหล่น
เห็นไหมมีตัวผู้ตัวหนึ่งตัวเมียตัวหนึ่งนี่อันนี้มีกริ่งมีไข่อันนี้ไม่มีไข่นี่เป็น
ใช่
ครับ
ตัวผู้
ทีแรกผมว่าจะเอาเฉพาะอันดีมาอันนี้เห็น
อ๋อ
แต่มันเป็นคู่กัน
ไม่สวยผมก็เลยเห็นอาจารย์ถามผมก็เลย
นี่ฮะ <chuckles> ใช่
ขึ้นไปเอาลง
เป็น
เพราะถ้า
มา
คู่
เกิดว่าเป็นของตรงวัดนะที่ไม่ใช่วัดหอระฆังจะมีเขียนว่าหลวงพ่อกวยนี่หลวงพ่อกวยที่ตัวนกคุ้มแล้วเป็นในบล็อกนะครับไม่ใช่ว่ามาเขียนต่างหากไม่ใช่มาเขียนสดๆก็ถือว่าอนุรักษ์ได้ในราคาไม่แพงเพราะพวกนี้ไม่แพง
ครับ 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 ครับ
นะครับแต่ว่าคุ้มเรือนดีพระหลวงพ่อกวยท่านปลุกเสก
ครับ
แล้วก็มี พายัน
พระยันนี่
โอ้โหแต่ช้ำมากหมายถึงว่าใช้จริงๆใช่ไหมใช่
ครับ
ความไม่เดียงสาของเราพี่เอา
ผม
โอ้
ไปไว้โต๊ะทำงาน
อ๋อไว้โต๊ะ
พี่ติดโต๊ะ
เพราะว่า
ทำงาน
ทำงาน
อยู่ที่ทำงานของ
จะได้
อืม
เขาเนี่ยเขาบอกว่ามัน
ครับ
อืม
ใครมาก็มักจะพูดโน่นพูดนี่พูดให้ตลอดมันยุ่งยาก
ยุ่งยากค่ะ ค่ะยุ่งยากอืม
อ๋อ
ผมก็เลยอ่ะลองดู
เอาผ้ายันไป
อ๋อ
ครับ
วางเอาสบายเลยพี่นะ
พูดกับหลวงพ่อ
ค่ะ
เออ
ถ้า ดีจริงๆแล้วขอให้พวกนี้มันมากลายเป็นลูกน้อง <laughs> เอาไปเอามา
ก็
เป็น
ดีนะคะเห็น
มันเปลี่ยนแปลงไปหมด
อ๋อด้วยผ้ายันนะ
ความแตกต่าง
ครับ
ด้วยผ้ายัน
ผ้ายันผมก็เลยไว้
ค่ายกลนะ
โต๊ะแม่บ้านผม
อ๋อ คือเอาไว้กันคนไม่ดี
โต๊ะทำงานใช่ครับพี่ไป
ครับ
เออ
วางไว้โต๊ะทำงาน
เออ
เวลาลูกน้องเข้าไปก็จะบอกอุ๊ย ตายแล้วเขาจะบอกว่าอุ๊ยขนลุกบางคนก็มีเซนส์
อย่างคุณพี่ผู้หญิงที่ทำงาน
พี่ทำงานเทศบาลค่ะ
อะไร เทศบาลก็เป็นข้าราชการ
ค่ะ ค่ะเป็นนักวิชาการศึกษา
เออ นักวิชาการศึกษาด้านการศึกษาทั้งนั้นเลยนะฮะ
ค่ะ
ครับผมก็เลยถามว่าเป็นไงเอาหลวงพ่อไปไว้เป็นไง
ตอนแรก อืม
คนชอบมาหาแต่เขาเลิกพูด
เออ เออ
นายกก็ไม่กล้าพูดเกรงใจแล้วอย่างนี้
<laughs> ไม่ดีก็เป็นมิตรเราอ่ะ
ค่ะ
ครับ
เออ
ท้องถิ่นก็
เป็นเรื่องแปลก
เออ
เป็นแบบ
มากครับ
ไม่ดีก็เป็นมิตรกับเราเนี่ย
นี้ค่ะ พี่ดูตอนแรกเป็นจางๆ
ของคุณนะ
อันนี้
นะคะ
เป็น
ได้
พอ
จางๆ
คู่
เอาออกมาแล้วชัดทุกตัวเลย
อ๋อ
มาจาก
เออ
ยัน
อันนี้
อ๋อ
ได้จาก
นี่ผ้ายันอ๋อแล้วนี่เหรียญนโมตาบอดรุ่นสองอันนี้ก็ที่วัดยังเหลืออยู่ตอนนั้นเหรอฮะหรือว่าได้มาทีหลัง
คนเคยบวชครับ ครับ ยัง เหลืออยู่ครับ
อ๋อในปี2525หรือว่า24เนี่ยยังเหลือคาวัดอยู่นะ
ครับยังเหลืออยู่ครับครับ
เหรียญนโมตาบอดเนี่ยทำข้อมูลไว้เลย
มีรุ่นพวกรุ่น3รุ่นอะไรเนี่ย
ฮะ
ผมมีอย่างละเป็น10เหรียญนะผม
อ๋อเหรอครับ
บูชาไปครับ
คือพวกเหรียญหนุมานเหรียญหลังยันเยอะแยะไปหมดเลยใช่ไหมฮะ
เหรียญหนุมานเนี่ย ครับเหรียญละ100ครับไม่ได้แพงอัลปาก้านะครับ
เหรียญละร้อยใช่ไหมฮะเหรียญหลังยันหนุมาน
ถึง
100เดียว
ร้อยเดียว
ไม่ได้แพงครับ
รุ่นสองก็ยังเหลืออยู่ที่วัดเราเหรียญละร้อย
ครับ
เนี่ย
มันไม่ได้แพงอะไรเลยครับ
คือ ไม่ได้แพง
ไอเราก็ไม่รู้ครับ
เออ
ไม่คิดว่าหลวงพ่อจะ
ไม่คิดว่าจะแพงใช่ไหมรู้งี้เอาเหรียญหนุมานมาเยอะๆเลย
ครับ โอ้ยครับ พี่ผมให้พี่สาวผมไปพี่สาวผม
ครับ
ส่งกลับมาคืนแต่ไปรษณีย์
เออ
ไม่ได้มาส่งกลับมาถึงผมก็เลยไม่ใส่ใจ
มันหายก็
อ๋อ
ผมก็เลยแล้วเลย
อ๋อ อันนี้มีดหมอ
ครับอันนี้เจ้าของเขาว่าหลวงพ่อเอาให้แต่หลวงพ่อบอกว่า กูเสกแล้ว
อ๋อ
แต่เป็นของน่าจะเป็นของหลวงพ่อเดิมมากกว่าเป็นของอาจารย์ครูแต่ว่า
อ่าอ่า อ่าอันนี้มีดเก่าเนี่ยมีดเก่า
ครับ
มีดเก่าอ๋อนี่ได้มาที่นั่นใช่ไหมครับ
ครับ
เออเนี่ยเดี๋ยวดูอีกที
กับชาวบ้านแล้วก็
อ๋อจากชาวบ้าน
ได้มากับพร้อมกับผ้ายันครับ
พร้อมกับผ้ายันนะครับอันนี้ใบปลิวเดี๋ยวดูใบปลิวก่อน
ครับ ครับ
ใบปลิวงานวัดปี21เอานี้พี่สมชายหรือว่าอาจารย์สมชายมาให้2ใบ
ครับ ครับ
นะ2ใบอันนี้ก็ตกค้างที่วัดน่าจะมีเป็นปึกๆนะที่ผม
เยอะ
ใช่
<laughs>
ครับ
ใช่ค่ะเยอะมาก
เยอะๆว่า
ผม
อันนี้บังคับแจกใช่ไหมบังคับแจกไหม
เอาไปหลายใบอยู่นะ
บังคับแจก
หนังสือ
ก็
พี่ยังบอกว่าอ่ะคุณจะเอา
ต้องเอา
ทำไม
อ้าว
แม่บ้านบอกว่าอย่าเอาไปทำไม
เออ
ใบใหญ่
ทำไมเยอะแยะ
เออ
เอา พระอาจารย์ว่าเอาไปเถอะเอาไปเถอะ
เออ อาจารย์สำรวยนะฮะเออเออ
ครับ เหมือนกับซื้อ1แถม1ครับ
โอ้ ดูด้วยความเยอะด้วยความเหลือ
ผมเอามาครับ
ที่ตอนนั้นนะตอนนั้นนะฮะ
ครับ เอาไปก็ไปแจกครูที่โรงเรียนน้องสาวเข้าไป
แสดงว่าได้ไปเยอะเลยนะเพราะ
ครับ
เยอะค่ะเยอะ
มันมีเป็นปึกๆอะ
มันมีเยอะครับ
ผมทราบว่าเป็นปึกอะ
เยอะ
มันเหลือเยอะครับเพราะมันแจกไม่หมดครับ
เยอะเยอะเยอะ แจกไม่หมดแจกไม่หมดบางทีเอามาฉีกกันเฉพาะตัวหลวงพ่อทิ้ง
ครับ ครับ
ใช่ใช่ค่ะ
ที่เหลือทิ้ง
แล้วก็
พอดีพี่สาวเขาขายเนื้อก็เลยเอาไปใส่
ขายเนื้อก็เอาไปใส่
เอาไว้เรียกคนเอาไว้เรียกคน
เอาไปค่ะเอาไว้เรียก
แต่ว่าดีมากเลย
ดีมากเป็นหมื่นนะเป็นหมื่นนะฮะเป็นหมื่นเป็นหมื่น
จนกระทั่ง ครับ พี่สาวผม จน เดี๋ยวนี้เขาเลิกทำแล้วเพราะลูกก็เรียนจบรับราชการหมด
อืม
ตอนนี้ถึงเวลาพักพี่
อืม
ครับถึงเวลาพักพี่สาว
สาว เราก็แบ่งไป
ครับ
ครับ
อะไรนะเพื่อนคุณที่เป็นผอนะได้ไปแผ่นหนึ่ง
โอ้เพราะอาวุธได้
เอาไปให้น้อง
ให้ไปสอง
ครับ
อัน
เอาไปให้น้อง
น้อง
ครับ
ทีนี้น้องเขาแยกสาขา
ไปทำงานที่
ครับ
ค้าขายเขาอยากจะได้อีกมาถามมีอีกไหม
ครับอ๋อ เอาไว้เรียกคนนะฮะไว้เรียกคน
ครับ ก็ได้
เรียกคน
มีอีกไหม
เป็นเขาก็ได้เป็นผู้อำนวยการโรงเรียน
อ๋อ เป็นผอเลยนะอาจารย์ผอเลย
เป็นผอครับ แล้วก็อีกคนนึงก็เป็นผอให้เหรียญไป
เป็นผอเลย
พอได้เป็นผอแล้วเมาเหล้าเหรียญไม่รู้ว่าหายไปไหน
เหรียญอะไรเหรียญรุ่นอะไรครับอาจารย์
เหรียญ น่าจะเป็นเหรียญรุ่นปี21มั้ง
อ๋อ
เพราะว่าให้ไปนะ
หลังยันหนุมานอะไรพวกนี้
ครับครับ ครับ
นี่มาถึงของสำคัญเลยที่ผมรอนะแล้วก็ติดต่ออาจารย์สมชายว่าอยากจะได้ครอบครอง
ครับ ครับ ครับ
อันนี้คืออะไร ช่องทางการติดต่อของผมเนี่ยก็เบอร์โทรศัพท์เลยเบอร์โทรศัพท์ 0814824448 นะครับแล้วก็ทางไลน์ผมก็จะอ่านไวนิดนึงก็ ID Line สำนักจันทร์นะครับตัวเล็กนะครับแล้วก็ทาง Facebook ต้อมสำนักจันทร์ทางเพจก็ต้อมสำนักจันทร์ YouTube ก็ เป็นช่องหลวงพ่อกวยเลยนะครับแล้วก็ ทุกสิ่งทุกอย่างผมจะพยายามตอบแล้วก็สงสัยอะไร ผมตอบคนเดียวแล้วก็ชัดเจนโปร่งใส และตรวจสอบได้